ครับก็กราบสวัสดีนะครับลูกค้านะครับชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ครับทางทีมงานณัฐแทรกเตอร์นะครับวังสามหมออุดรธานีครับ ก็มารีวิวนะครับสินค้านะครับประจำวันที่สี่นะครับสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ นะวันนี้ก็มีรถสวยๆครับมานำเสนอให้ลูกค้านะครับหลายคันเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับสินค้าเรานะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับก็จะเป็นทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับแล้วก็รถแทรกเตอร์นะครับราคาเราก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูสินค้ากันครับว่ามีตัวไหนนะครับมานำเสนอให้ลูกค้าบ้างนะครับโอ้สี่สิบเก้าอยู่ข้างในนะฮะเร็วๆนี้นะฮะเราจะมี เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู เข้ามาหนึ่งตัวนะฮะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถยกหูโทรติดต่อสอบถามเราได้นะครับแล้วก็ท้ายคลิปนะครับฝากลูกค้านะครับทุกท่านนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับและอย่าลืมอีกหนึ่งครั้งนะครับคือกดปุ่มติดตามนะครับด้านล่างนะครับด้านล่างด้านล่างขวามือนะครับจะมีคำว่าติดตามนะครับกดหนึ่งครั้งแล้วจะมี รูปกระดิ่งขึ้นมายังไม่จบนะครับต้องกดกระดิ่งสั่นด้วยนะฮะตรงนี้นะครับอ่ะวันนี้นะครับเราก็ มารีวิวนะครับสินค้ากัน นะครับประจำวันที่สี่นะครับประจำวันที่สี่ สามสิบก็ไปแล้วนะครับ ที แอล เอ็กซ์ ก็ไปแล้วนะฮะวันนี้ก็จะมีนะครับ คูโบต้านะครับ บี สองสี่สี่ศูนย์ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเล็กพริกขี้หนูครับจิ๋วแต่แจ๋วนะฮะตัวนี้เป็นรถขนาดครัวเรือนครับตัวนี้เป็นรถ อ่ายี่สิบสี่แรงม้าครับตัวใหม่นะฮะ เป็นรถจดทะเบียนนะครับปีห้าแปดครับตัวนี้นะครับ เป็นชื่อรุ่นนะครับ บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับหรือยี่สิบสี่แรงม้านะครับระบบเกียร์นะครับระบบเกียร์นะครับ เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังสามเกียร์ครับเดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังสามเกียร์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับตัวนี้เช็คพร้อมใช้นะครับ นะครับดูลูกหมากนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้เช็คพร้อมใช้แล้วนะครับ เช็คพร้อมใช้แล้วนะครับตัวนี้ บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับมีเล่มนะครับแต่ยังไม่มีเอกสารชุดโอนนะครับตัวนี้นะฮะอ่ะ ราคานี้นะครับหลังคามีแตกนิดหน่อยครับหลังคาเรามีแตกนิดหน่อย นะครับ อ่า อีกหนึ่งตัวนะครับที่ขายได้นะครับ ก็จะเป็น ตระกูลสีแดงแรงฤทธิ์ครับคูโบต้ามีอยู่แค่คันเดียวนะฮะวันนี้นะครับ อีกคันหนึ่งที่ขายได้นะครับก็จะเป็น ยันมานะครับยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะฮะตัวนี้นะครับยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที สวยๆครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนนะครับปีห้าหกนะครับใช้งานอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงครับ ดูนะครับแผ่นหลังชุดท้ายนะครับ ชุดท้ายสวยๆนะฮะตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวดูดูการทำงานนะครับลองยกยกหางให้ให้ดูเฉยๆครับเดี๋ยวผมยกหางให้ดูเฉยๆ นะครับตัวนี้ก็เครื่องเกียร์ดีเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับยางหลังก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยางหน้าก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เบาะสวยห้องโดยสารสวยครับ นะครับ ราคาก็อยู่ที่ สองแสน นะครับ สองแสน หกหมื่นแปดพัน บาทครับ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ก็จะได้ใบมีดดินหน้านะครับแล้วก็ผ่านพวนนะครับ นะครับพื้นยางเท้าเหยียบอะไรอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้นะครับ คิว ซี มาร์คเครื่องอยู่ครบนะครับดูสีใบมีดดินล่างนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับ จบไปหนึ่งตัวนะครับตัวที่สอง <coughs> ทีนี้ก็จะเป็นตัวที่สามครับ ก็จะเป็นยันม่านะครับ อี เอฟ สี่เก้า สี่ ที ครับตัวนี้ ยางหน้าใหม่ครับ ยางหน้าใหม่ๆนะครับยางหน้าเป็นขอบสิบแปดนะครับยางหลังก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูสภาพรอบคันก่อนนะครับสำหรับสาวกยันม่านะฮะตัวนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ สามแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูชุดท้ายนะครับไม่มีหักดามนะฮะ ซีลล้อนะครับแห้งทั้งหมดนะครับรถแห้งๆเลยนะฮะสภาพนี้เลยนะครับ คิว ซี Mark อยู่ครบนะฮะ ใช้งานที่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ชั่วโมงครับ ห้องโดยสารสวยนะครับแผ่นหลังคาไม่มีแตกนะฮะ ผมพยายามจะแพนกล้องช้าๆนะครับเพื่อให้ลูกค้าไม่ ลายตาเนาะตัวนี้ ตัวนี้มีเล่มพร้อมนะครับรถจดทะเบียนก็ปี ห้าแปดนะครับรถจดทะเบียนปีห้าแปดนะฮะ ห้าแปดอ่าห้าแปดนะครับตัวนี้ สวยๆนะครับตัวนี้ยันม่านะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นรถสี่สูบนะครับเป็นระบบเกียร์เขานะครับยันม่าอ่าสี่สิบเก้าแรงกับสี่สิบห้าแรงเนี่ยเป็นรถอ่าระบบเดียวกันนะครับเป็นระบบเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังเก้าเกียร์นะครับเกียร์เยอะมากนะฮะก็ จะเป็นชุดคันหน้านะครับชุดคันหน้านะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นโฟวินเพลาหน้าแบบปิดนะครับเป็นคันแบบปิดไม่ใช่คันแบบเปิดนะครับตัวนี้ นะครับยางก็สวยๆเลยครับตามรูปเลยนะครับประมาณเก้า แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใช้งานก็ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับใช่หรือเปล่า ใช้งานหลายชั่วโมงอยู่นะครับเออ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสามสิบหก ชั่วโมงนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ชั่วโมง สุดท้ายก็สวยเดิมนะครับ สวยเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ราคาที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ แล้วด้านหลังก็จะมีอิสกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์อีกหนึ่งตัวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ช่วงนี้เรามา มีโปรโรตารี่นะครับถูกๆนะครับมาจัดกันนะครับ ตัวของสยามสโตล่านะครับหนึ่งเมตรหกสิบนะครับตัวนี้นะฮะรับประกันหกเดือนนะครับ เราขายอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับเป็นราคารับเองที่หน้าร้านนะครับ ส่วนโรตารี่นะครับหนึ่งเมตรแปดสิบนะฮะตัวนี้เราขายอยู่ที่ เอ่อสี่หมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับสี่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับเป็นขนาดหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับตัวนี้เป็นของสยามสโตล่านะครับรับประกันหกเดือนนะครับ จัดโปรนะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับขนาดหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ สามารถโทรจับจองได้นะครับราคานี้คือราคารับเองที่หน้าร้านนะครับราคารับเองที่หน้าร้านนะฮะไม่รวมส่งนะครับราคานี้สำหรับโรตารี่ อ่า สยามสโตล่านะ ส่วนปั๊มเทคนะครับตัวขนาดหนึ่งหกสี่แปดนะครับราคาก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับสินค้าคุณภาพเลยนะฮะ ส่วนตัวตัดหญ้านะครับก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน เอ่อสองหมื่นห้าพัน นะครับถ้าหมดจากตัวนี้เป็นตัวหลังมาจาก นี้นะครับก็จะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับราคาปรับขึ้นนะครับตัวตัดหญ้า ส่วนในเรื่องตัวขุดมันนะครับ วันนี้เปิดราคาหัวข้อนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็จะเป็นขุดมันนะครับตัวนี้จะเป็นของเหน่งเกษตรโชคชัยนะครับตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับเหล็กจะหนานะครับแล้วก็เหล็กเพจด้านล่างนะครับจะหนาทั้งหมดเจ็ดมิลนะครับเจ็ดมิล เจ็ดมิล นะครับ แล้วก็ยกล่องไอ้ขุดมันค่ายนาซ่านะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ เราก็จะไปดูทางด้านนู้นบ้างนะครับทางด้านนู้นนะครับก็จะมี อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับหลายอย่างนะครับตอนนี้ก็จะเป็นพวก ไร่นะฮะอุปกรณ์ต่อพ่วงการทำไร่นะครับทำสวนมันนะครับ ก็จะเป็นผานชักล่องนะฮะตอนนี้นะครับ เป็นร่องก็ จะมีผานยกล่องก็จะมีตัวนี้ครับตัวของนาซานะครับที่เข้ามาใหม่ตัวนี้ก็จะราคาสูงกว่าเพื่อนครับตัวนี้จะใส่พวก เอ็ม ยู ห้าพัน เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับตัวนี้จะใส่ได้นะครับหรือ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ใส่ได้นะครับเพราะว่าทำมาขนาดรูสลักใหญ่นะครับตรงนี้สังเกตได้นะครับว่ารูรูสลักจะใหญ่แล้วนะครับส่วนสลักที่แถมไปนะครับก็จะเป็นสลักเล็กนะครับเราจะไปใส่สำหรับพวก ห้าสิบแรงนะครับ ห้าสิบแรงอะไรพวกนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นทำรุ่นนะฮะทำรุ่น นะครับทำรุ่นรถเกี่ยวก็มาแล้วนะครับรถเกี่ยวตัวนี้ เช็คพร้อมใช้นะครับตัวนี้เป็น M เอ่อเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับรถจดทะเบียนปีห้าเจ็ดนะฮะตัวนี้ก็จะอยู่ในราคาที่ สี่แสนนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับมีฝาครอบมีอะไรครบนะครับไม่ได้ใส่ฝาครอบไว้นะครับ อ่ะตัวนี้ทำรุ่นนะครับทำรุ่นอยู่ที่ หมื่น สามพันห้าร้อยนะครับผานพวนเราก็มีนะครับตัวนี้ผานพวนเราก็อยู่ที่ตัวนี้เป็นผานพวนใบยี่สิบสี่นะครับหกยี่สิบสี่เราก็อยู่ที่ราคาที่ โอ้ตกโคนแล้ว นะครับ สามหมื่นแปดนะครับสามหมื่นแปดพันบาทนะครับสามหมื่นแปดพันบาท นะครับ ยกล่องยกล่องก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หมื่น หมื่นห้าพันห้าร้อยครับนะครับหลายๆชิ้นนะครับ ก็วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับเป็นอย่างสูงนะครับสนใจชิ้นไหนนะครับเราไม่ได้รีวิวนะครับก็แคปหน้าจอแล้วก็ไลน์มาก็ได้นะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้าที่ติดตามทุกท่านเป็นอย่างสูงครับจากใจทีมงานณัฐแทรกเตอร์ครับ